ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟส่องป้ายนะคะ ไฟไฟส่องป้ายทะเบียนรถนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะใช้ได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนหลอดนะคะ ด้านในได้ ถ้าเราจะใช้เป็น สิบสอง เราก็จะใช้ หลอดไฟ สิบสอง นะคะ ยี่สิบสี่ ก็เปลี่ยนเป็นหลอดไฟ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ตัวนี้ไซส์เป็นไซส์ที่เรานำมานะคะสำหรับ ตัวนี้นะคะจะเป็นทั่วไปนะคะเราสามารถที่จะดัดแปลงนะคะ ใส่กับ รุ่นอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวดัดแปลงนะคะ ขายอยู่ที่ แปดสิบ บาทนะคะ หน้าร้านนะคะ ก็ส่วนเซลล์เดี๋ยว เราจะมาเซลล์ตัวละ ห้าสิบ บาทนะคะ